ช่วงนี้นะครับเอาจริงๆนะผมคิดว่าข่าวการ์ดจอมือสองพังกระจุยกระจายเนี่ยมาแรงพอสมควรเลยนะครับจากก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์ที่แล้วผมเล่าให้ฟังไปเรื่องหนึ่งแล้วนะครับก็คือมีคนเจอการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ หกพัน Series ล็อตใหญ่นะครับอันนั้น จี พี ยู แตกนะครับซึ่งเขาก็สรุปมาแล้วว่าน่าจะเป็นการ์ดที่เกิดมาจากเหมือง Cryptocurrency แล้วก็ถอดออกมาเก็บรักษาไว้ในสภาวะที่ไม่ค่อยดีมีความชื้นอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยเออ จี พี ยู แตกก็ว่ากันไปนะครับวันนี้มีข่าวมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับเกี่ยวการ์ดจอมือสองเช่นเดียวกันนะครับซึ่งบอกได้เลยนะคุณก็อาจจะตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับช่วงนี้ฮะการ์ดจอมือสองส่วนใหญ่เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่ามันก็มาจากเหมือง Cryptocurrency นะฮะเพราะว่าการ์ดขุด Cryptocurrency เนี่ยตอนซื้อเนี่ยเขาซื้อมาแบบเยอะมากๆจริงนะครับแล้วเวลาเขาระบายเขาก็ต้องระบายออกมาทีละเยอะมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่เหมืองแตกเนี่ยไอ้พวกนักลงทุนขุด Cryptocurrency เนี่ยก็ต้องพยายามเอาฮาร์ดแวร์ของเขาออกมาขายเพื่อเอาทุนคืนให้มากที่สุดนั่นเองนะครับและสิ่งหนึ่งนะครับในการ์ดขุดที่บอกให้เลยว่ามันใช้งานแบบหนักมากๆจริงนะครับก็คือชิป memory หรือว่าเม็ดแรมนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นการใช้งานของเขาเนี่ยมันก็สมบุกสมบันในการวางตากฝุ่นเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันไม่มีหยุดพักในสภาวะที่ร้อนและอาจจะชื้นหรือเปล่าด้วยก็ไม่รู้นะครับไอตัว Memory Chip เนี่ยครับพอมันโดนความร้อนมากๆนานๆเข้านะครับมันก็จะดูซีดดูจางมีร่องรอยเห็นนะครับว่าการ์ดเนี่ยมันไม่ใหม่นะครับและถ้าเกิดอาการ overheat มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับดูแว็บแรกคุณก็จะเห็นได้ทันทีนะครับว่าไอตัวสกรีนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดูจางๆและจะมีความเงาๆที่มันแบบเห็นได้ชัดอยู่พอสมควรฮะและล่าสุดนี้นะครับผมก็ไปเห็นความคิดสร้างสรรค์ของนักขุด Crypto ที่พยายามระบายการ์ดมาเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับแน่นอนนะฮะเขาก็ต้องพยายาม refurbish ตัวการ์ดให้มันดูแบบใหม่ที่สุดใช่ไหมบางคนก็เอาไปน้ำฉีดล้างไปทิ้งให้แห้งถ้าคนซื้อไปโอเคแห้งสนิทแล้วใช้ได้ก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่แห้งไม่สนิทไปเปิดขึ้นมาก็อาจจะพังได้นะครับหรือว่าก็การ์ดจอแตกอย่างที่ว่าไปก่อนหน้านี้นะครับและล่าสุดนี้นะครับอันนี้เขาพยายาม refurbish ตัว memory ฮะละเอียดแค่ไหนคุณลองดูนะครับเขาเอาตัว memory chip เนี่ยหรือว่าไอ้ชิปเม็ดแรมที่คุณเห็นเนี่ยเขียน Micron เขียน Samsung อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับพอใช้งานไปโดนความร้อนมันจะดูซีดจางเขาก็เลยเอาสี thermal paint เข้ามา แต่งให้มัน refurbish ให้มันนะครับทำให้มันดูใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับอย่างที่เห็นในรูปนะครับตัวที่มีปัญหาหรือว่าตัวที่ย้อมแมวมาแล้วเนี่ยก็คือฝั่งซ้ายนะครับคุณจะเห็นว่ามันมีความเหลืองมากกว่ากันอยู่เล็กน้อยนะครับแล้วอาจจะมีร่องรอยการ overheat อยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้คือเขาได้ทำการแต่งหน้าใหม่ให้มันดูเรียบร้อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เทียบจริงๆเนี่ยคุณลองดูนะครับถ้าสมมติว่าไอ้ชิปแรมสองอันเนี่ยมันวางแบบแยกกันอยู่นะครับไม่ได้มาวางข้างกันผมมั่นใจนะครับว่าคนส่วนใหญ่ถ้าไม่เคยเห็นไอ้สี thermal paint มาก่อนเนี่ยคุณก็จะดูไม่ออกนะครับว่าอันไหนคือตัวใหม่หรือว่าอันไหนคือตัวที่เขาทำการ refurbish หน้าตาออกมาแล้วนะครับยกเว้นว่างานย้อมแมวมันจะดูแบบหยาบมากๆจริงแต่ว่าในกรณีนี้ผมว่างานของเขาดูเนียนพอสมควรนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ฮะ มันก็มีการเอามานำเสนอนะครับโดยยูทูบเบอร์นะครับจากประเทศอะไรไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะโดยรวมแล้วก็เป็นของการ์ด อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับที่เขามาผ่าชำแหละอะไรให้ดูต่างๆนานาเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับเขายังมีการแสดงให้เห็นวิธีการย้อมแมวตัว จี พี ยู ด้วยการบัดกรี จี พี ยู เข้าไปเป็นตัวการ์ดจออีกด้วยนะครับอันนี้ก็หมายความว่าอาจจะใช้ได้หรือว่าอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้นะครับบางทีเราเอาการ์ดจอเนี่ยหน้าตามันก็ดูปกติมันก็ดูไม่ได้มีอะไรเนี่ยทำไมมันถึงใช้งานไม่ได้อันนี้ก็ต้องไปวัดดวงกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการตรวจสอบด้วยการมองด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับว่ามันเป็นการ์ดที่ถูกย้อมแมวมาหรือเปล่านะครับการเสียบเข้าเครื่องไปใช้งานก็อาจจะยังไม่เห็นเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเขาทำมาแบบดีจริงๆเนี่ย มันยังใช้งานได้นะครับใช้งานได้เกือบจะปกติเลยแต่ว่าคุณอาจจะเจออาการผิดปกติหลังใช้งานไปแล้วเจ็ดวันหมดประกันใจหรือว่าแบบเจอ Memory Load เต็มๆและที่ชิปแรมที่โมมาเนี่ยมันอาจจะมีบางบล็อกที่มีปัญหาทำให้เกิดการภาพแตกหรือว่าแบบเอออาจจะเด้งขึ้นจอฟ้าอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับแม้กระทั่งตัวการ์ดที่คุณดูตาเปล่าเนี่ยอาจจะไม่เห็นรอยผิดปกติอะไรเลยก็ตามก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แต่เอาตรงๆนะคือถ้าเขาพยายามขนาดนี้พยายามละเอียดแบบมันต้องมานั่งเขียนเม็ดแรมใหม่ขนาดนี้เออเออก็เอาเอาไปเถอะนะตามสบายของคุณเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วผู้บริโภคนะครับก็ต้องมาแบบดูความไว้ใจอะว่าคุณจะซื้อกับผู้ขายคนไหนนะครับผู้ขายคนนี้เครดิตดีหรือเปล่ามีความซื่อสัตย์หรือเปล่านะครับถ้าเป็นการ์ดมือสองคุณก็ต้องไปดูเลยนะครับว่าถ้าผู้ขายคนนี้เขามีประวัติการขายให้ดีก็แน่นอนนะครับมีปัญหาเรื่องหนึ่งเขาอาจจะรับคืนก็ได้แต่ถ้าเป็นผู้ขายแบบมือใหม่ไม่ได้มีแบบเรียกว่าไงไม่ได้มีประวัติการขายอะไรเลยเนี่ยครับก็ไม่รู้นะถ้ามีปัญหาเขาอาจจะไม่รับคืนก็ได้แต่ว่าคือทางเว็บ OverclockZone เราเนี่ยก็มีวิธีหนึ่งนะครับก็คือการ verify member นั่นเองนะครับถ้าคุณซื้อขายในเว็บบอร์ด OverclockZone นะครับเราก็จะมีเรียกว่าไงแบบว่าสมาชิกบางคนอ่ะที่มีโลโก้ติ๊ก verify member ครับอันนี้คืออะไรก็คือคนเหล่านี้ได้มีการเอาบัตรประชาชนอะไรต่างๆมาลงทะเบียนไว้กับเว็บไซต์เราแล้วว่ามีตัวตนอยู่จริงแล้วก็ไม่น่าจะโกงคุณนะผมไม่ได้บอกว่าไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมบอกว่าไม่น่าจะโกงเพราะว่าถ้าเขาโกงคุณหรือว่าขายของที่มีคุณภาพอะไรให้คุณเนี่ยเขาก็แน่นอนนะครับมีประวัติอยู่กับทางเราและคุณมาติดต่อทางเราเอาบัตรประชาชนของเขาไปแจ้งความอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการเลือกซื้อนะครับว่าคุณจะเลือกคนขายยังไงก็ว่างั้นก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณซื้อบน Facebook Marketplace ก็อาจจะต้องไปหาเครดิตของเขาสักหน่อยนะครับแล้วก็ make sure ด้วยนะว่าไอ้คนที่มากดบวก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 ให้เนี่ยไม่ใช่หน้าม้านะ